เออก็ปิด
คงต้องเอากำแพง
น้ำมาเลยครับ ครับอันนี้คือ มันทุบเข้าไปใช่ไหมครับ
ค่ะมันทุบเข้าไปเนี่ยค่ะจุดเนี้ยค่ะครั้งที่สองพี่ก็ยังไม่ทันทำแล้วครั้งที่สามก็เข้าที่เดิมอีกเนี่ยค่ะ
ชี้ไว้ก่อนครับพี่ชี้ไว้ก่อนครับ
ไอ้ขาทำหน้านิ่งอ่ะไอตัวนี้เคยถูกเบื่อมาแล้วพี่เบิร์ต
เกือบตายแล้วใช่ไหม
เออ อยู่เฉย
แสดงว่ามันก็คือเดินไม่
ก็มาเลือกของบ้านพี่กระเป๋าจะเยอะมากเพราะของพี่ก็ทั้งเดินทางบ่อยค่ะขายของอะไรด้วยค่ะก็งัดตรงเนี้ยงัดตรงเนี้ยแตก
ครับ แหมพี่
ค่ะ
อันนี้เหรอฮะที่มันงัดอันนี้ก็คือร่องรอยที่งัด
ใช่ใช่ที่งัดหมดเลย
อันนี้พี่เปลี่ยนหมดแล้ว
พี่เปลี่ยนหมดแล้ว
อืม
ไม่เหลือสักองค์หนึ่งที่จะทำบุญ
อ๋อ นี่คือห้องเก็บพระ
ใช่ถูกต้องแล้วก็อีตรงนี้ที่เรียงอ่ะเป็นหมดเลยสองชั้นเนี่ย
เอาไปหมดเลย
เป็น หมดเลยแล้วก็นี่มีดที่
ครับ ครับ
สมัยก่อนนะพี่อยู่ข้างบ้านของที่ก็ทำงานกรมศิลปากรแล้วเขาให้พี่มานั่นก็เป็น
นะฮะครับ
แล้วก็ของเก่าที่จะได้ที่เป็นแบงค์
อืม อืม
ธนบัตร
คือเป็นธนบัตรเก่าที่เก็บสะสม
เก่าที่เอานี้เอามาจากข้างล่างคือบางทีอยากจะมาไหว้พระเนี่ยก็เหลือแค่นี้
อ๋อ
แล้วก็อันนี้ก็เอามานี่เขาให้มาเครื่อง
อันนี้เหลือแต่
ก็เหลือแต่นั่นแหละ
อืม ไม่ให้รูปทางหน้า
คงจะอย่างนั้น อันนี้ไม่มีอะไรมันจะแต่ผ้า
อ๋อเป็นคือเป็นของ
ใช่เป็นของที่ไม่มีอะไรไง
อืม
ที่จะเก็บนี้ไว้
ก็คืออะไรที่มีค่าเนี่ยไปหมดเลย
อะไรเนี่ย หมดเลย
มีด
ก็รื้อ
มีดตัดลูกนิมิต
มีแต่ลูกนิมิต
อืม
แบงก์เก่าที่เป็น
คือเป็นพวกของเก่าเก็บที่นั่นไว้เนี่ยรื้อหมดเลย
ใช่ใช่คือสมัยพ่อที่เป็นกำนันอ่ะท่านผ้าที่เราไม่นั่นไง
ครับ อ๋อแต่รื้อ
รื้
คือรื้อกระจุยกระจายที่พี่บอกพี่ไม่ได้เก็บ
อกระจุยกระจาย ที่ไปเก็บอันนี้เธอไม่ได้เก็บบ้านพี่จะเข้าไปแล้วก็บ้านห้องที่พี่อยู่ซึ่งตอนนี้พี่ก็ไปอยู่จะเป็นสแตมป์เก่า
ครับ
สแตมป์ทองคำตรงนี้จะมีเป็นสแตมป์ทองคำที่เป็น
อันนี้เขาแงะไปด้วยเหรอ
แงะไปหมด
อืมเป็นทองคำแท้ใช่ไหมพี่
แงะ ไม่ ตรงที่ตรง
ตรงที่เขาแงะไปเนี่ย
มันจะเป็นสแตมป์ทองคำที่เป็นรูปทองคำอยู่ที่
เป็น
ค่ะ
ไม่ต้องติดรูปในหลวงนะ
ไม่ต้อง
เอาออกได้ไหมพี่งั้นผมขออนุญาตโทษนะครับพี่
ใช่ไม่รู้อันนี้หรืออันนี้ที่มีทองอ่ะพี่ก็จำไม่ได้แล้ว
อ๋อก็โดนแงะไปดึง
สแตมป์ทองคำเอาไป
คือเขาก็ดูแล้วว่าน่าจะมีค่าเขาก็เลยดึงไปหมด
ใช่ใช่ทองคำตรงรูปพระบรมฉายาลักษณ์อ่ะของในหลวงอ่ะ
ครับ ก็คืออาจจะไม่มากทองอาจจะไม่มากอาจจะแค่ครึ่งสลึงอาจจะประมาณนิดหน่อย
ใช่ใช่ ไม่รู้ว่า
อืม
แบงก์เก่าธนบัตรเก่าที่พี่สะสมมาก็หมด
ครับ อืม
ซ่อนหัวเตียง
อ๋อนี่เป็นหัวเตียงโบราณนะเนี่ย
อ่า
เตียงโบราณจะเป็นแบบนี้
ใช่แล้วพี่ดันเอาแต่โฉนดไว้ในนี้
ครับ
ไอ้พวกธนบัตรอะไรพี่ไม่ได้เอาไว้ใครจะไป
ถ้าไม่มาวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่อะพี่
เขาก็โด นกันเยอะอะนะ
อีกทีก็อาทิตย์หน้านู้นเลย
อืม
จริงๆผมอยากมาวันหยุด
อืม
แหมสองสามคนก็ยังดีฮะ
อืม
ครับ
แล้วเนี่ยเอาเพื่อนด้วยนะ
เดี๋ยวสัมภาษณ์คนละทีนะพี่
เดี๋ยวแยกไปครับ พร้อมครับพี่ปุ้ม
ครับ พี่โดนโจรขึ้นมากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
3 ครั้งแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้มันก็ คือของทุกอย่างอะไม่ว่าจะมีค่าหรือไม่มีค่าไปเป็นของทางใจทางนั้นอะที่เราเสียดายคือของอันเนี้ยคือของต้องสะสมมาคือแฟนพี่เนี่ยเขาชอบพระเราเองเราก็ชอบด้วยของสะสมคือเราไม่คิดว่าขโมยมันจะเข้ามาลักของของเราอะ
แล้ววิธีการมันเข้ามายังไงครับพี่
ก็ทุบกระจกหลังครัวเข้ามาแล้วก็มางัด ครั้งแรกอะนะมางัดเอาเข้ามาได้เอาพระเครื่องพระที่คุณเห็นสภาพเนี่ยครั้งแรกครั้งที่สองครั้งแรกอะเอาพระไปประมาณ200กว่าองค์พร้อมทั้งธนบัตรเก่าที่พี่สะสมมาตั้งแต่เริ่มเข้าทำงานมา แล้วก็สแตมป์ แล้วพอครั้งที่สองก็คือครั้งที่สองก็เข้าทุบกระจกหลังครัวเข้า พี่อาจจะ แล้วก็งัดคือน่าจะเป็นรอยเดิมอะที่งัดนะคะเข้ามาพอครั้งที่สองก็พี่ติดกล้องวงจรปิดแล้วหลังจากนั้นพี่ติดกล้องวงจรปิดพอติดกล้องวงจรปิดก็จับภาพได้ว่าเอาอะไรแต่อะไรไปบ้าง คือก็ส่วนมากจะเป็นพระเครื่องก็มาลื้อของทุกอย่างที่เข้ามาทั้งแบกทั้งหิ้วในวงจรปิดที่ให้คุณดู แล้วพอครั้งที่สามห่างกันระยะเวลาห่างกันไม่ถึงครึ่งเดือน เข้าครั้งที่สามก็คือเข้ารอยเดิมคือรอยครั้งที่สองพี่ยังไม่ได้ซ่อมกระจกยังไม่ทำณปัจจุบันนี้พี่ก็ยังไม่ทำเพียงแต่ว่าติด เหล็กดัดเฉยๆเข้ามาครั้งที่สามเนี่ย ก็เอา มาเอากล้องวงจรปิดแล้วก็มาลื้อค้น แล้วอะไรอีกบ้างบางครั้งพี่ก็จำไม่ได้เพราะของพี่มันเยอะแต่ส่วนมากจะเน้นพระ
เราเชื่อว่าคนร้ายนี่น่าจะมีความรู้เรื่องพระเครื่องพวกนี้ไหมฮะ
พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ว่าเขาจะมีความรู้หรือไม่มีความรู้หรือจะมาตามใบสั่งอะไรก็ไม่รู้เพราะแฟนพี่เนี่ยเขาเล่นพระ เขาเป็นคนชอบ
ประเมินมูลค่าแล้วมันน่าจะสักเท่าไหร่ได้อะพี่
โอ้ก็น่าจะหลายล้านนะหลักล้านขึ้นน่ะไอ้หลักล้านขึ้นไอ้ที่พี่เสียดายมากก็คือพระ องค์ยืนร5จปรรุ่นแรกเลยอะที่พี่นับถืออยู่อะพี่เอาบูชาไว้ข้างในในห้องที่พี่นอนอยู่กลับมาถึงพอเห็นก็โอ้โห คือถ้ามันเอาอย่างทองหยองก็พี่จะไม่เสียดายเลยแต่นี่มันเป็นพระของที่คุณค่าทางใจที่เราหาใหม่ไม่ได้แล้วไง
เอาไปหมดเลย
เอาไปหมดเลย
แล้ว เรามีการไปแจ้งความตำรวจยังไงบ้าง
อ๋อแจ้งความทั้ง 3 ครั้งเลยค่ะ
ตำรวจว่าไงบ้างครับพี่
ตำรวจก็บอกว่าตามอยู่ตามอยู่ เราก็ไม่รู้จะพึ่งทางไหนแล้วก็เลยต้องมาขอพึ่งทางสื่อเนี่ยค่ะให้ช่วยหน่อยคือถ้าเราไม่ได้ของคืนเราไม่ว่าคือขอให้จับขโมยได้เพราะแถวนี้มันโดนกันหลายบ้านนะแล้วพี่ก็ทำงานด้วย จะมีโอแต่เวลามาเฝ้าบ้านเฝ้าบ้านเราก็ความปลอดภัยของเราเราก็ยังไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบางทีกลางวันเนี่ยพี่ต้องขับรถมาดูบ้าน